กดปุ่มสีแดงนี่ <laughs> ขอบคุณครับ เอาละครับหลังจาก เป็นไข้อ่อนๆมา2 วัน วันนี้เพื่อความสบายใจ ก็เลยมา drive thru covid test กัน ที่โรงพยาบาลรามคำแหง นะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ทางไปได้ทูสุดทางเลยนะครับลานจอดรถด้านหลังโรงพยาบาล สวัสดีครับ ได้ทูตรวจโควิด
ครับคู่หนึ่งครับ
ตรงไหนอะครับ
เนี่ยนะ แล้วก็ช่องหน้านี่วนขวาตามขาวแดงมาเต็นท์อยู่ด้านในครับเต็นท์ตรวจอยู่ด้าน
โอเคขอบคุณครับผม
ครับ
คิวที่37อืม ตรึบตรึบตรึบ อืม อืม อ๋อรถก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บ อืม ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ตรวจท่านเดียวนะคะ
ใช่ครับผม
ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามประวัติเพิ่มเติมนะคะ
ครับ
มีไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกมาก่อนไหมคะ
ก่อนหน้านี้มีอาการไข้อ่อนๆนะครับประมาณ36.8ถึง37.2นะเมื่อเช้าวัดใช้ประหลอด ใช้ลิ้นก็ได้37.2ไม่มีอาการไอ นะครับ ไม่มีน้ำมูก
ไปต่างประเทศมาไหมคะ 14 วันมานี้สัมผัสกับบุคคลต่างชาติเป็นคนชาวต่างชาติไม่มีนะคะ
ไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีแต่ว่า อาจจะมีกลุ่มอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเล็กๆก็คือทำงานติดต่อกับคนทั่วไปอะครับ
อ๋อติดต่อกับคนเยอะอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้ไปสถานที่ที่เสี่ยงสนามมวยผับไม่มีนะคะ
ไม่มีครับไม่มี ไม่มีครับ
เดี๋ยวขอวัดไข้หน่อยนะคะ
ครับ
ไม่มีไข้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวคนไข้สแกน QR code ด้านหลังนะคะ เป็นแบบฟอร์มให้กรอกนะคะ เลข HN ยังไม่ทราบเดี๋ยวข้ามได้เลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวคนไข้เลื่อนรถไปด้านหน้านิดนึงนะคะ พอกรอก
ได้ครับผม
ข้อมูลเสร็จแล้วก็ไปฝั่งนู้นนะคะ
ขอบคุณครับ 1 เมษา จะ April Fool หรือเปล่า มาวัดกัน
สวัสดีครับคุณน้องขอบคุณ6,500
สวัสดีครับ
บาทครับ
6,500 บาท ชำระเป็นเงินสดเลยครับ ปกติจะรู้ผลประมาณกี่วันนะครับ
เขาจะส่งทาง SMS ประมาณ 1-3 วันนะครับพี่
1-3 วันครับขึ้น
แล้วก็ในส่วนเอกสารไม่เกิน 7 วันนะครับ
ก็คือขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่มาติดต่อใช่ไหมครับวันหนึ่งเยอะไหมครับเนี่ย
ได้ครับ
ประมาณ
ยังไม่เยอะครับ
อ๋อไม่เยอะนะฮะ
เดี๋ยวรอเงินทอนสักครู่นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ ชมบรรยากาศรอบๆขอบคุณครับ
ครับ รอนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่เลื่อนรถตรวจเส้นขาวข้างหน้านะครับ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะให้ท่านตรวจสอบชื่อนามสกุลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ ครับถูกต้องครับ
ถูกต้องนะคะ
ครับผม
อ๋อเขาได้แล้วเหรอ
สวัสดีครับ
เก็บสองที่นะคะ ในลำคอที่หนึ่งโพรงจมูกที่หนึ่งนะคะ
ครับ ครับผม
ในลำคออาจจะรู้สึกระคายคอหน่อยนะคะ ขออนุญาตค่ะอ้าปาก นิดนึงค่ะ ดีนะคะ นิดนึงนะคะนิดนึงค่ะ ในจมูกจะแสบหน่อยนะคะ ขออนุญาตค่ะ นิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวผลจะประมาณ
ครับผม
1-3 วันนะคะเดี๋ยวโรงพยาบาลส่ง
ครับ
SMS แจ้งนะคะ แล้วก็ส่วนผลที่เป็นตัวเอกสารเดี๋ยวส่งไปตามที่อยู่แล้วก็อีเมลที่แจ้งไว้นะคะ
ครับผม ครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
จบกลับบ้านได้ สวย